ก็ได้ ในหมู่บ้านนั้นมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าเด็กชายแดง เรียนหนังสือสอบได้ที่หนึ่งตลอด พ่อแม่ทำนา ปีหนึ่งสอบได้ที่หนึ่ง ต่อมาครูก็เห็นว่าหัวดีมากเด็กชายแดง ให้เรียนทีเดียวสองชั้นลองดู สอบผ่านชั้นป.1 ก็ขึ้นป.2 ครูเห็นว่าเก่งมากก็ให้เรียนพร้อมกับป.3 วันนี้เรียนป.2 พรุ่งนี้ไปเรียนป.3 บางทีครึ่งวันเรียนป.2 อีกครึ่งวันเรียนป.3 ภาคเช้าไปหาเที่ยง เรียนป.2 ภาคบ่ายไปหาค่ำก็เรียนป.3 เธอสอบปีนั้นได้ที่หนึ่งทั้งสองชั้น เก่งไหม เก่งมากๆเลย สมัยก่อนนั้น ไม่มีป.5 ป.6 ป.7 เมื่อผ่านได้ที่หนึ่งถึงสองชั้นปีเดียว ก็เรียนปีสุดท้ายป.4 ก็ได้ที่หนึ่งอีกเหมือนกัน เก่งกว่าเขาหมดในจังหวัด ไปสอบแข่งในจังหวัดได้ที่หนึ่ง ปริญญามาฝากพ่อแม่ แต่จำเป็นจะต้องใช้เงิน พ่อกับแม่คุยกันเฮ็ดจั่งใดเฮาบ่มีเงิน ผู้เป็นแม่ก็บอกว่าขายควายบักดอนเฮา ขายอีตู้อีก ขายบักดอน ขายให้เบิด ส่งไปให้ลูก หลังจากนั้นเฮาเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ควายมาเฮ็ดนา ส่วนเมียก็บอกว่า เฮาบ่มีควายเฮ็ดนา เฮาสิเฮ็ดจั่งใด ไปเช่าไปยืมเอาเขาจ้าง ซุมนี้ขายซะก่อน บักดอนอีตู้อีเล่นี่ขายเบิด ขายได้เงินรวบรวมได้ 300-400 บาทก็ส่งไป สมัยก่อนมันไม่แพง ส่งไปให้ลูก บอกว่า หยาดเหงื่อแรงงานทั้งหมดของแม่ของพ่อ ได้หล่อหลอมรวมกันมาเป็นเงินเป็นทองเพียงเท่านี้ พ่อไม่มีอะไรจะให้ลูก พ่อจะยอมอดทนกัดกินก้อนเกลือ แม้จะทุกข์ยากลำบากเพื่อลูกของพ่อของแม่ ขอให้ลูกของพ่อของแม่จงตั้งใจเรียนหนังสือ ในที่สุดได้รับจดหมายของพ่อของแม่พร้อมกับเงิน สามเณรมหาดีใจสมใจนึกก็เข้าไปเรียน ปีนั้นสอบประโยคพิเศษมัธยมก็ได้ที่หนึ่งอีก เรียนเก่งมากจบ ต่อมาคนทั้งหลายเห็นว่าสามเณรมหานี่แกเก่ง ก็มีคุณหญิงคุณนายในกรุงเทพ นายพลนายพันยื่นมือเข้ามา มาขอเป็นผู้อุปถัมภ์ หายากคนอย่างนี้ก็ส่งให้อยากได้อะไรก็ส่งอาหารกินดีๆ มีแต่ของดีๆมาให้ ในที่สุดจบประโยค9จากประโยค7 8 9เมื่อสามเณรมหา ได้เงินได้ทองจากนายพลนายพันจากคุณหญิงคุณนายชาวกรุงเทพสนับสนุน เพราะความที่ท่านเรียนเก่ง สามเณรมหาสามเณรแดงก็เริ่มห่างการเขียนจดหมายมาหาพ่อหาแม่ ปีนั้นพ่อแม่คอยอย่างกระวนกระวาย ได้รับจดหมายฉบับเดียวว่าได้รับแล้วเงินที่พ่อและแม่ส่งไปให้ ลูกได้รับเงินนี้ด้วยน้ำตา คิดถึงความยากลำบากของพ่อของแม่ในทุ่งในท่า ลูกจะพยายามตั้งใจเรียน ลูกจะนำตระกูลของเราให้มีชื่อเสียงโด่งดังจะเอาเสื้อเนปริญญาพร้อมทั้งประกาศนียบัตร ปริญญาธรรมเอกอุ9ประโยค มาให้พ่อแม่ได้ชื่นชม จดหมายฉบับนั้นเป็นฉบับสุดท้าย จากนั้น1 ปี พ่อแม่ไม่เคยเห็นจดหมายของสามเณรมหามาอีกเลย คิดถึงเวลาใดก็เอาจดหมายเก่าฉบับนั้นมาอ่าน อ่านไปน้ำตาร่วงน้ำตาไหล กลางคืนก็คุยกันบ่แม่นลูกเฮาไข้บ่บ่แม่นลูกเฮาบ่สบายบ่หรือว่าล้มหายตายไปแล้วคือบ่มีจดหมายเนาะ3 ปีให้หลังจดหมายไม่เคยมีอีกเลย เพราะว่าสามเณรได้เงินเยอะแยะ เขาชื่นชมยินดีสามเณรมหา จบประโยค9พระเจ้าแผ่นดินบวชให้กลายเป็นเจ้าคุณ ยิ่งเต็มไปด้วยคุณหญิงคุณนายรถเก๋งเข้ามาจอดท่านเจ้าคุณก็หน้าใหญ่ใจโต ลืมพ่อลืมแม่อยู่ในทุ่งในท่า ความฉลาดที่ขาดความดี พ่อและแม่นี่เป็นห่วง เพราะว่าทุกๆปี เมื่อสามเณรสอบประโยค 4 5 6 7 สามเณรจะพยายามมาบ้าน มาฮอดบ้านแม่เอ้ยอยากกินขั่วแมงจีนูนดี อยากกินแกงจุจีใส่หน่อไม้ดี อยู่กรุงเทพมันบ่มี พ่อแม่นี่เข้าใจสิ่งที่ลูกชอบ สิ่งที่ลูกอยาก ไปหามา จากนี้มาอีก3 ปี พ่อและแม่ไม่เคยเห็นจดหมายของลูก เวลาใดได้แมงจีนูน ขุดจุดจีได้เบาได้ผักหวานไข่จักจั่น คึดฮอดลูกเฮาเด้เนาะเฒ่าเนาะ ลูกเฮามักแนวนี้ บาดนี้เป็นหยังน้อจั่งบ่มีจดหมายมา พ่อและแม่ตลอดทั้งเด็กหญิงแพงนี่ก็โตมาเป็นสาว เป็นสาว คึดฮอดอ้ายบ่มายามบ้านจักเทื่อ ได้อาหารดีๆ น้องสาวก็พูดถึง พูดกับพ่อกับแม่ อ้ายก็บ่มา มาหาก็บ่มา จักสิฝากไปให้จั่งใด คึดฮอด ต่อมาอีก มีชาวบ้านเดียวกันไปกรุงเทพฯ ได้ไปพบไปเห็นไปอาศัยอยู่ใกล้ๆ วัด กลับมาบ้านมาเล่าให้ฟัง ตาเสี่ยงสีลาวไปทำงานกรุงเทพฯ โอ้ย ว่าซั่น มหาแดงได้เป็นเจ้าคุณ ป้าเอ้ย ลุงเอ้ย จะแม่นเป็นตาออนซอน เกิดเป็นมื้อรถเก๋ง มีแต่รถเบนซ์รถเก๋งใหญ่ๆ มาจอด มีแต่เจ้าแต่นายเอาของมาถวายสักการะบูชา กุฏิหลังบักใหญ่ เป็นตาออนซอน จะแม่นเจ้ามีบุญน้อ เจ้าเป็นพ่อเป็นแม่ พ่อแม่ได้ยินนี่น้ำตาไหล มีบุญหรือมีบาปเนาะเฮาเนาะ เว้ากันกลางคืน เฮามีบาปหรือมีบุญเฒ่า คันแม่นลูกเฮาได้เป็นเจ้าคุณ มีเงินมีทองหลาย มีแต่คนหุ้มคนแหน มีแต่รถเก๋ง มีแต่รถเบนซ์ไปจั่งซั้น เป็นหยังจั่งบ่มีจดหมายมาหาพ่อหาแม่ เป็นหยังลูกเฮาจั่งบ่เว้าถึง เฮามีบุญหรือเฮามีบาป พูดกันไปกลางคืนนอนร้องไห้ไป เฮาอาจสิมีบาปก็ได้เนาะเฒ่าเนาะ เลี้ยงใหญ่แล้วคุณเฒ่าบ่มีเพิ่นอาจสิลืม ตาสีนี่ไปกรุงเทพฯ เวลาใดกลับมาก็มาเล่าให้ฟัง ในที่สุดพ่อและแม่ก็ทนไม่ได้ เฮาไปยามลูกเฮาเถาะ เฒ่าเอ้ย กรุงเทพฯ บ่เคยไปจักเทื่อ อาศัยบักสีนี่ล่ะ อาศัยบักสี ในที่สุดสองพ่อแม่นี่ก็ไปยืมเงินชาวบ้าน เอานาไปจำ เป็นค่ารถนั่งรถไฟเข้าเมืองอุบล ไปขอเงินนำลูกเฮามาใช้ มาใช้หนี้ เฮาไปยามลูก สาวแพงน้อยๆ ที่เป็นน้องเนี่ย น้องน้อยๆ สาวแพงนี่ก็ดีใจ ข้อยก็สิไปนำเจ้าเด้แม่ ข้อยสิไปนำเจ้า อยากเห็นกรุงเทพฯ ไปโลดหล่า ไปยามอ้าย เฮาเอานาเนี่ยไปจำนอง เอาเงินค่ารถ ขอเงินนำอ้าย บางทีข้อยสิได้เสื้อใหม่ๆ ให้อ้ายซื้อให้อยู่กรุงเทพฯ มีแต่แนวดีๆ สองผัวเมียกับลูกสาวก็เตรียมตัวได้เงินแล้ว หาของต้อนของฝาก ไปหาขุดแมงจีนูน ไปหาผักหวาน หาไข่มดแดง อาหารบ้านนอก จะไปต้อนลูกชายในกรุงเทพฯ ส่วนน้องสาวก็เหมือนกันในคืนนั้นนอนกันไม่หลับคืนจะไปรถไฟมาถึงใหม่เมืองอุบลสถานีรถไฟมาถึงวารินชำราบ รถไฟเขาออกเวลาตอนเย็นๆในกลางคืนวันนั้นก่อนที่จะสว่างพ่อและแม่นอนไม่หลับ กระส่ายกระสับอยากให้มันแจ้งไวๆจะได้ไปขึ้นรถไฟไปยามลูกสาวแพงน้องสาวล่านี่ก็เหมือนกัน คิดไปไกลเธอคิดว่าไปเห็นเมืองฟ้าอมรรัตนโกสินทร์ที่เจริญพี่ชายเราเป็นเจ้าคุณคงจะมีเงินซื้อเสื้อผ้างามๆให้เราใส่เราจะได้เห็นกรุงเทพ เช้ามาสว่างมาก็เตรียมตัวเดินทางจากหมู่บ้านจ้างเกวียนเข้าไป ขี่เกวียนเอาของฝากของตอนปลาแดกบองปลาแห้งอาหารมันนอก ใส่ไปเบิดแนวใดลูกมา ก็ไปรอที่สถานีรถไฟ เมืองอุบล พอตกเย็น 2 ทุ่ม รถไฟก็ออกเปิดวูดเปิดวูดวูดออกจาก สถานี สามพ่อแม่และลูกก็นั่งรถไฟมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร ไฟสว่างกรุงเทพหัวลำโพง จากนั้นก็เอาเงินเนี่ยที่จ้างค่ารถให้ ปาสีพอบปาสิ้นซีกับผ้าไป ขึ้นรถแท็กซี่ไป วัดอยู่ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาทางนู้น ข้ามสะพานพุทธไปก็ไปถึงวัด ไปถึง ก็พอดีนี่แล้ว วัดเจ้าคุณมหา เจ้าคุณคนมาเต็มไปหมดเลย เอาของมาถวายในงานวันเกิดได้เงินเป็นแสนๆ มีแต่เจ้าแต่นาย สองพ่อแม่กับ ลูกสาวก็ไปถึง ทีนี้จะเข้าไปหามีคนกันอย่าเข้าไป เห็นคนบ้านนอกพลุงพลังแม่ใหญ่เนี่ยก็เคี่ยวหมากแขวดำแม่เล่าคนบ้านนอก พ่อใหญ่นี่ก็ใส่หมวกอีโบเอาออกกอกยาใหญ่ คนกรุงเทพเห็นเขาก็เหม็นสาบทีนี้มีสามเณร สามเณรคนบ้านนอก ไปอยู่กับท่านเจ้าคุณ สามเณรทองคำเณรทองคำเห็นโอ้ เลี้ยวเบื้องหน้าคือคนภาคอีสานบ้านกูแท้น้อ เลี้ยวเบื้องหน้าสาวแพงเราใหญ่เป็นสาวแล้ว คือหน้าเจ้าคุณแท้ ก็ไปถาม เจ้ามาแต่ไสพ่อใหญ่ครั้งแรกก็พูดภาษาไทย คุณโยม โยมมาจากไหน ทั้งสองคนพูดภาษาไทยไม่เป็น พอออกมาจากเมืองอุบล พากันมาจากเมืองอุบล มานำรถไฟ เณรทองคำก็ถามเป็นภาษาลาวว่ามาหาไผพ่อใหญ่ มาหาลูกชาย มาหาแดง ผู้นี้แม่นไผผู้นี้เป็นน้องสาว สามเณรทองคำนี้ก็ รีบไปกราบ ขอโอกาสเจ้านายที่เฝ้าอยู่กราบ ไปกราบ เพราะว่าท่านเจ้าคุณ กราบ มีคนมาหา เป็นคนบ้านนอก หน้าตาเหมือนท่านเจ้าคุณนี่ผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วก็มีคนแก่สองคนตายาย คงจะเป็นพ่อเป็นแม่ท่านบอกอย่างนั้นจะมาเยี่ยม ขอเข้าพบได้ไหม ท่านเจ้าคุณไม่พูดภาษาลาวเลย ย่านเขาดูถูกว่าเป็นลาวข้าวเหนียว กลัวว่าเขาจะดูหมิ่นดูแคลนว่าเป็นคนบ้านนอก ก็บอกสามเณรว่าไปบอกเขาก่อนอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมายังไม่มีเวลาแขกเยอะ สองพ่อแม่นั้นนั่งรออย่างกระสับกระส่าย ก็เห็นสามเณรทองคำออกมา พ่อใหญ่ก็ถามเห็นอยู่บ่ล่ะเณรน้อย เห็นมหาแดงบ่ เณรนี่ก็มานั่งลงทำหน้าเศร้าๆสามเณรเนี่ย แกสงสารแกสงสารแทน แกบอกว่าพ่อใหญ่เอ้ยถ่าเพิ่นจังหน่อยเด้อเห็นอยู่ดอกมหาแดงอยู่ใน เพิ่นให้ถ่าจักหน่อยแขกหลาย แขกของท่านเปลี่ยนหน้ากันไปเดี๋ยวรถเก๋งคันนั้นมาเดี๋ยวรถเก๋งคันนี้มาเอาเงินเอาทองเอา ของ ที่เรียกว่าของขวัญวันเกิดไปถวายท่าน รอจนเช้าจนสาย จนสายแล้ว นางสาวแพงนี่ก็บอกแม่ พ่อเจ้าบ่หิวบ่ข่อยคืออยากกินข้าวแท้ ทั้งสองนี่ก็บอกว่าอดเอาล่ะเอ้ยเอาของตอนไปให้อ้ายเจ้าสะก่อนจังกินเข้าไปกินได้เห็นหน้าอ้ายเห็นหน้าอ้ายเจ้าคือสิกินแซ่บ ก็รอคอย จนสายจนเที่ยงสามเณรทองคำก็เที่ยวเข้าเที่ยวออกท่านเจ้าคุณครับ ให้สองตายายมาได้หรือยังเดี๋ยวก่อนสิ ในที่สุด สามเณรทองคำนี่ก็ ร้องไห้ออกมา สงสารสองพ่อแม่กับลูก ร้องไห้ว่าทำไมทรมานพ่อแม่เหลือเกิน กลัวเขาจะดูถูกว่าเป็นลาว พอมาสามเณรทองคำบอกว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยพากันกินข้าวซะอย่าถ่าเพิ่น แขกเพิ่นหลายหลายเจ้ากินซะก่อนพ่อใหญ่แม่ พ่อและแม่นั้นกล้ำกลืนฝืนทน คิดว่าทำไมลูกจึงเป็นอย่างนี้ นางสาวแพงก็เหมือนกัน คนฉลาดที่เรียนได้ที่หนึ่ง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 ตลอดมาทำไมจึงเป็นอย่างนี้ กินข้าวไม่ลงน้ำตาไหลสามเณรทองคำแกก็ร้องไห้สงสาร ในที่สุด จนบ่าย เกือบจะค่ำ พ่อและแม่ก็ปรึกษากัน เฮ็ดจั่งใดเฮาบ่ได้เข้าพ้อลูกเฮาจักเทื่อ นางสาวแพงเว้าขึ้นมาเลย พ่อ อันใดก็จั่งใดก็แม่นลูกเจ้า ลูกเฮา อ้ายข้อย ไปโลดเป็นหยังพ่อ เข้าไปโลดเป็นหยัง สิไปถ่าเฮ็ดหยัง ผู้อื่นเขาก็ยังเข้าไปได้ เขาบ่แม่นพี่แม่นน้องแม่นพ่อแม่นแม่ เพิ่นสิว่าจั่งใดก็ว่าโลด พากันไป ไม่ฟังเสียงเลย คิดถึงลูกกลางคืนนั่งรถไฟมาทั้งคืนไม่ได้นอน กลางวันอีกต้องมานั่งแต๋วอยู่ริมศาลาท่าน้ำ ทำอย่างไร ในที่สุดก็พากันลุยเข้าไปเลย พาคนเข้าไป ไปถึงไปกราบ โอ้ย ลูกหล่าอีแม่เอ้ย ลูกหล่าพ่อเอ้ย จะแม่นมาหายากเนาะ ว่าซั่น พูดเข้าไป มหาแดงไล่เลย ไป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  โยมมาจากไหน ไม่เคยเห็นหน้า ออกไปรอก่อน โยมมาจากไหน เพิ่นอาย เพิ่นเห็นพ่อแม่เว้าลาว เพิ่นอยากอาย เพิ่นอยากอายนายพลนายพัน เพิ่นอยากอายคุณหญิงคุณนาย โบกมือไล่แม่ สามเณรทองคำไปไหน ปล่อยมาทำไม ไล่ไป ไปรอก่อน ยังบอกว่าไม่ว่าง รอซะก่อน ในที่สุดสองคนนี้ก็กราบ น้ำตานองหน้า พร้อมทั้งน้องสาวก็ถอยออกไป ออกไปก็ไปร้องไห้ใส่กัน ก็ร้องไห้ นี่เนาะ ลูกเฮาคนสลาด เสียแฮงเลี้ยง ปูปลาสิ้นตอน บัดเทื่อเลี้ยงใหญ่แล้ว คุณเฒ่าพัดบ่มีเนาะ ก็ร้องไห้กัน ร้องไห้ไปไห้มาก็คิดได้ นางสาวแพงว่า พ่อเอ้ย แม่เอ้ย เมือเถาะ บ่มีอ้ายก็บ่เป็นหยัง ข้อยสิเลี้ยง ข้อยสิเลี้ยงเจ้า ทุกข์ยากส่ำใด ข้อยก็สิบ่ถิ่มบ่ปา ข้อยสิให้เจ้าทั้งสองเนี่ย ตายอยู่ในอ้อมกอดของข้อย ไปเถาะ แม่เอ้ย พ่อเอ้ย เมือซะ อย่ามาทุกข์มายาก นางสาวแพงเนี่ย แกไม่ได้หนังสือ แกเรียนจบชั้น ป.2 สมองแกไม่ดี หัวไม่ดี แต่แกดีกว่า แกมีความกตัญญูกตเวทีมากกว่า ก็ให้สามเณรทองคำ เณรน้อยเอ้ย ข้อยฝากของไว้ให้แหน่เด้อ ไว้ให้เจ้าคุณ ไว้ให้อาจารย์เจ้า เจ้าสิไปไส พ่อใหญ่แม่ใหญ่สิเมือ สามเณรก็ร้องไห้เหมือนกัน สงสาร ในที่สุดเณรนี่ก็ไปเรียกรถแท็กซี่ เอารถแท็กซี่เนี่ยไปส่ง เณรก็ไปส่งขึ้นรถ จ่ายเงินให้พร้อม บอกแท็กซี่ว่าให้ไปส่งที่หัวลำโพงนะ รถไฟเมืองอุบลยังไม่ออก มันออก 4 ทุ่ม รถแท็กซี่ก็พาไป พ่อแม่และลูกไปถึง สาวแพงนี่ก็สวมวิญญาณคนกล้า บ่ต้องอาศัยไผเลยบอกพ่อแม่นั่งนี่นี่ข่อยสิไปซื้อไม่เคยมากรุงเทพทีนี้ฉลาดสาวแพงไม่กลัวละ ได้เงินก็เดินก็ไปซื้อตั๋วรถไฟ ไปลงเมืองอุบลเขาก็ขายให้ เขาก็บอกว่าให้ไปตู้ เบอร์ที่เท่านั้นเท่านี้จูงพ่อจูงแม่ไปขึ้นรถ รอวันที่รถจะออก พากันไปบ่นไปร้องไห้นำลูกโอ้ยว่าแม่น ตอขยุงแล้วแมวสีสังมาคนว่าแม่น ผัดสมากลายเป็นตอกมัดกาเล้าหลืมทอยพญาเนาะบ่มีความหูบ่มีความดีอีหยังเสียแห้งเฮียนว่าเก่ง ร้องไห้ไปบ่นไปลูกสาวก็ออยพ่อออยแม่ พ่อแม่เอ้ยเจ้าอย่าเป็นทุกข์เจ้าอย่าฮ้องอย่าไห้เมืองอุบลบ้านเฮายังมีข่อยสิเลี้ยงเจ้าดอก ข่อยสิยอมเป็นข่อยเป็นขาเป็นทาสทุกอย่างเอาเงินมาไถนาเฮา เมื่อรถไฟเปิดปูดออกจากกรุงเทพผ่านอยุธยากรุงเก่า พ่อและแม่ก็มองดูซากสลักพัง ไฟไหม้ที่พม่าเผา ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ของกรุงศรีอยุธยาก็มอดไหม้ จากน้ำมือของคนที่ขาดศีลขาดธรรม จิตใจของพ่อของแม่ที่หล่อหลอม รวบรวมเป็นลูกออกมาเลี้ยงลูกจนใหญ่จนโตให้หมดทุกอย่าง บัดนี้หัวใจของพ่อของแม่ ยิ่งกว่าถูกไฟเผาที่กรุงอยุธยาพินาศไหม้ ร้องไห้ไปตามรถไฟ มหาแดงคิดได้บาด พ่อแขกทั้งหลายเริ่มกลับเมือแล้ว งานเพิ่นก็แล้วแล้ววันเกิดคนที่เมื่อแล้ว คิดได้ได้บาด คิดว่าโอ้ยพ่อแม่กูอยู่จังได๋บาดไทแขกหนีแล้ว เรียกสามเณรทองคำมา ทองคำเอ้ยทองคำมานี่ สามเณรทองคำมา ไสแล้วเฒ่านั่นไปไส สองพ่อแม่ข่อยอยู่ไสเจ้าไปบอกเพิ่นมาไปแม่นเพิ่นได้กินข้าวได้อาบน้ำบ่ สามเณรทองคำพูดไม่ออก กล่าวแล้วก็ร้องไห้เอาแต่ร้องไห้ แต่ร้องไห้แทนสองพ่อแม่ร้องไห้ มหาแดงก็ถามว่าเจ้าไห้อีหยังเดี๋ยวนี้เจ้าเป็นบ้าบ่ข่อยถามเจ้าเป็นหยังเจ้าจังบ่บอก สามเณรทองคำบอกว่าผมพูดไม่ออกน้ำตามันท่วมหัวใจทำไมท่านเจ้าคุณทำอย่างนั้น สองพ่อแม่ กับน้องสาวของท่านทนไม่ไหวเอาข้าวให้กินก็กินไม่ได้ สองสามคำเอาแต่ร้องไห้กลับไปแล้ว ขึ้นรถแท็กซี่กลับป่านนี้รถไฟออกผ่านอยุธยาแล้วมั้งป่านนี้หรือมิฉะนั้นก็ถึงสระบุรีแล้ว มหาแดงลืมตัวเลย ลุกปึ้งปังขึ้นได้ ผ้า ไม่ห่มคลุมเลยพาดบ่า มือเศร้าสยามบาท ฟ้าว แล่นไปนำพ่อนำแม่ เอิ้นพ่อของฉันไปไหนแม่ของฉันไปไหนวิ่งออกมานอกรถแท็กซี่ก็หยุด มันจะหยุดแล้วในกรุงเทพสมัยก่อน 3-4 ทุ่มมันหยุดวิ่งแล้ว มหาแดงก็เห็นแต่เรือ เรืออยู่ท่าน้ำจะขึ้นแท็กซี่ไปข้ามฝั่งมันก็ช้าไม่ทันใจ จะตามพ่อแม่ไปที่หัวลำโพงเมื่อนึกได้ เห็นแต่เรืออยู่ที่ท่าวัด ก็ลงไปได้เรือก็พายก็พายเลยพายความแม่น้ำเจ้าพระยา พายไป พายไป ในขณะเดียวกัน ด้วยความบาป ที่ได้ทำกับพ่อกับแม่นั้น ความฉลาดที่ขาดคุณงามความดีมันเผาผลาญตนเอง เกิดมีเรือหางยาววิ่งมาจากทางเหนือน้ำวิ่งมาอย่างเร็วเลย ไม่รู้อะไรมาบังหูบังตาทั้งที่ไฟของเรือก็เปิด เรือของท่านมหานี่ก็พายไปในกลางแม่น้ำ เรือหางยาววิ่งมาด้วยความเร็วสูงก็ชนโครมลงไป ผ่ากลางลำเรือลำนั้นจมลงไปใน แม่น้ำเจ้าพระยาอันเชี่ยวกราก ภาพ ของมหาแดงก็หายวับไปกับลำเรือ ข่าวโจทย์ขันว่าวันเกิดเจ้าคุณ เมื่อวันเกิดเสร็จเจ้าคุณก็ถึงมรณะภาพ ถูกเรือหางยาวชนเรือเจ้าคุณ หาศพไม่พบ จักแม่นเงือกปากแหล่แข่ปากกวางข้างใดดึงเล่าลงสู่ว่างบาปกรรม พวกเธอจำไว้ให้ดีนะมาบวชแล้วคนใดทำกับพ่อกับแม่อย่างนี้ระวัง บาปหนักนี้คือความฉลาด ที่ขาดความดี